สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ แปดเหลี่ยมนะครับพุทธเจ้า นะครับพระพุทธเจ้าทรง หนุมานนะครับผม ครับเหรียญหล่อแปดเหลี่ยมนะครับพุทธเจ้าทรงหนุมานนะครับ เนื้อนวโลหะโบราณนะครับ ของพระอาจารย์สุริยันนะครับรุ่น หัวใจสุริยันสมปรารถนา นะครับสวยนะครับใครมาถ่ายหนุมานน่าใจนะครับ ข้างบนเป็นรูปพระเจ้าข้างล่างเป็นหนุมานนะครับ กำลังเหาะอยู่เลยนะครับผม ตามเรื่องของ รามเกียรติ์นะก็คือมีตอนนี้ก็จะมี หนุมานแปลงกายแล้วขน นะครับขนทั้งเมืองเลยนะ เมืองที่เป็นพระรามอยู่แล้วเหาะ นะครับพุทธเจ้าเนี่ย ตรงนี้นี่จะเป็นสองเรื่องผสมกันเลยนะ พุทธเจ้าก็เป็นเรื่องในศาสนาพุทธ หนุมานก็เรื่องในศาสนาพราหมณ์ นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วทางพราหมณ์ก็นับพุทธเจ้าเป็นหนึ่งในอวตารของพระนารายณ์นะครับ ฉะนั้นเอาพระเจ้ามาเหนือหนุมานก็ไม่ผิดนะครับก็คือนารายณ์พระนารายณ์อยู่บน หนุมานนะครับหนุมานนี่เป็นมหาเทพนะครับถ้าไปอินเดียเนี่ยคนก็จะไหว้พระหนุมานหมดเลยนะตั้งเป็นรูปบูชากราบไหว้บูชากันเลยนะครับเมืองไทยเราไม่ค่อยเห็นเยอะ แต่ว่าถ้าอินเดียนี่ไหว้กันหมดเลย ครับสวยนะครับเป็นเนื้อนวโลหะโบราณนะครับอาจารย์สุริยันพิธีพุทธาภิเษกไปเรียบร้อยนะครับพิธีใหญ่ นะพระเกจิดังอย่างอาจารย์ต้อม นะครับหลวงปู่ศิลา นะ อาจารย์สุริยันเสกเพียบเลย นะครับเพราะว่า อาจารย์สุริยันจะเลิกสร้างนะครับอนุญาตให้สร้างพระไปอีก3 ปีนะฮะ ฉะนั้นก็จะต่อไปก็จะไม่มี เข้าสู่วงจรนะก็จะน้อยลง ใครสนใจก็ต้องรีบเช่าบูชาสวยนะครับเอาไปห้อยเอาไปเลี่ยม ใจสวยสดงดงามดีอยู่นะครับใครชอบ สไตล์หนุมานนะครับ รายการนี้มาพร้อมกล่องเดิมๆ นะครับ ท่านลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง และท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ